จะเป็นยังไงถ้าพี่ เอ็นดีพีพี สไน top จักรวาลสไนที่ตึงที่สุดในจักรวาลณตอนนี้ เปลี่ยนจากเล่นโหมด สี่ วี สี่ rank มาเล่นโหมด rank ใหญ่ ทุกคนคิดว่าเขาจะเล่นสไนตึงเหมือนใน rank สี่ วี สี่ หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเกมนี้จะตึงไหม เบบี้
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ตีครึ่งนะตีครึ่งนะ
อืม
ตีครึ่งตีครึ่ง
กำลังนอนพักสายตาเหรอ
หนึ่งตีกับอีกสองตัว
เข้าไม่ทันอีกแล้ว
โอเค
ได้ปืนแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อะไรอ่ะ อุ้ยไม่ได้จะเปิด เอายังไงดีพี่มันอยู่ข้างในวะ
ไหนอะ
สี่สิบแปดยิงก็ตายแล้วข้างใน
โหมันยิงหัวนะ
อู้มันตะกาอัพสองกันวะ
อยากได้สไนเมื่อกี้เห็นตัวถือบาเลตอยู่
ต้นเอาสไนป์เปล่า
ประเด็น
เอาพี่เอา
ไม่พี่
เป็นหนึ่งน้องได้ไหม
ถือสไนก็ไม่มีใครเทียมแล้ว
ไปตรงนั้น
at user หกหกศูนย์ศูนย์เก้าสี่ศูนย์หกแปดสี่แปดเจ็ดหนึ่ง
ไม่ได้วิ่งเหยียบเหรียญด้วย
ครับผม ไม่มีอันนี้นี่นะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ้าวมีตัว เดี๋ยวชุบน้องมา
มีเหรียญปะ ไก่บ้านไหนเล่นเกมจริงครับ
บนป้อมห้อง
ฆ่ามัน
ตู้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 
ไปที่คลังแสง
คนป้อมเป็นตัวนะอ้น
ไหนเป้าไหนพี่
ป้อมใน
ป้อมหน้าเราน่ะ
ใช่เหรออ๋อเห็นละ
โอ้โหเจ็บมากนะ อู้เลือดลดไวเลือดลดไว อู้เลือดลดไว
ขอบคุณนะ
เกาะไม่มีอ่ะโดนสองเมตรก็ล่วงแล้ว
ไม่มีใครรอดมันโผล่ได้ปะ
โดด
มีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนอยู่นะ
โดดลงละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
พี่รอให้อยู่พี่รออยู่
รอเลยพี่รอเลยผมเล็งอยู่
เลย
ผมมาก็ตาย
ผมอยากเข้าตีพี่ครับ
เจ็บ ตาย
เวนเวนตัวมาร์คเจ็บนะ
เอาตัวมาก่อนตัวมาก่อนมาเหลือตัวเดียว
ตัวนี้ก็เจ็บ ตัวมาร์คจะดาวตัวมาร์คจะดาว นั่งอยู่ว่า สวยเดี๋ยวตัวเดียวหน้าพี่เนี่ย
ครับ หืม
ของอยู่นี่
วิ่งลงล่างเหรอ
โอเค แล้วอย่าลืมส่งตารางงานด้วยนะ
เฮ้ย โอ้อยู่หน้าเลยหลังหิน
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห อยู่หลังหินเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวตัวเดียวแล้วไม่เห็นมันอ่ะ
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
รู้ รู้ทั้งรู้ว่ามันอยู่หลังหิน พี่เบนซ์
ไม่ก็ว่าอยู่มันหายไปไหนตรงไอ้วอล
เออตายแล้วเนี่ย พี่จะลงมาให้มันเห็นจุด
ไม่รอด
อันนี้พี่
เจ็บมากร้อยสามสิบ
เอ้าล่วงเดี๋ยวได้นะแอคมันก่อน
หัวแตกอย่าให้ได้จับสไนแค่นั้นแหละน้อง
ห่วย เอ้า
ผมรอพี่นานแล้วครับ
รีบตายยังอ่ะ
ๆขอบคุณมากครับที่รอกันนะ
ไม่มีกระสุนสไลด์นะอ้นนะ ไปน้องศพพี่โอ้แม่งมารับของเลยดูดิ
<laughs> รูดหมดไม่สนลูกใคร
นึกว่าไหม กูตายแล้วเนี่ย
<laughs>
หมดเลย
ตลอด
ไม่มีเกาะด้วย
ของแต่งปืนหมดเลยพี่เบนซ์
ไปพี่เปิดตู้ดีกว่าพี่โน่เปิดตู้
จบแล้วของแต่งปืนหมดเลย
เปิดตู้เปิดตู้พี่ดู
ไปไป
ทำไมท็อปจักรวาลก็เพราะว่าตึงเกินครับ
ไปไป
แล้วประเด็นแม็กมันซื้อได้แค่อันเดียวไง ไม่งั้นไม่งอนหรอกเนี่ยไม่งั้นไม่พูดหรอกเนี่ย
เรียบร้อย
เออ
ปลดล็อกลำแสงดาว
ไอ้น้องเอาไปทำไมวะคืนดี เวลาเขาตายเขาไม่เก็บกล่องกันหรอก
แม็กอะ เราเก็บได้แค่คนเดียวมันเราซื้อมาแล้วทีนี้มันซื้อได้แค่รอบเดียวไง
ในในคลังแสงมีเก็บเสียงไหมอ่ะ
กูไปหาไหนแย่แม็ก
สองสาม
หายเออ
แล้วไม่คืนด้วยนะ
ไม่คืนด้วย
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะตายมากูไม่ชุบแล้ว
เรียบร้อย
อยากอยากได้แต่เก็บเสียง
กูไม่ชุบด้วย บอกเลย
เวลาตายอ่ะอย่าไปเก็บกล่องคนอื่นนะเว้ยน้อง กล่องเพื่อนอ่ะเขาไม่เก็บกันหรอก
โอ้ยมีเก็บเสียงกี่อันอ่ะ
ไม่ชุบแล้ว
อันเดียวพี่
จบกัน
เฮ้ยเฮ้ย
แม็กไม่มีเลยเนี่ยได้ใช้แม็กประโคบก็หายเนี่ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กำลังไป
ทำไงถึงจะได้เล่นกับพี่คนรับ
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
ชุบด้วย ขอสไนจักรวาลชุบเลยไม่ชุบแล้ว
เจ็บมาก ไม่จะขี่รถมาชนผมอีตัวเนี้ย
ผมมหัศจรรย์เลยอ่ะ
หายหมดเลยตะโขบสี่แม็กลั่นไปแม็ก reload ไว้หายหมดเลยอ่ะอู้
ผมเกมค้าง
น้อยว่ะ
สไนดวงอาทิตย์สไนจักรวาลครับ
ปากกาไม่เอาแล้วพี่เบน
ไปพี่เล่นพีคดีกว่า
ไว้ก่อนเลยจะต่อ
ตัวไม่เจ๊ก็โดน
โดนบินไปแล้วอ้น
เฮ้ยโดน
เลยอย่างเงี้ย
โดนบินไปแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ้าว
แม่งนะ
ไม่มีตัวโอ้อยู่ข้างในเลยว่ะพี่เบนมันไม่อยู่ข้างนอก
อะไรของมันอะห้าวอะไรเนี่ยโอ้ แม่งห้าวจัด
โอ้โหพี่เบนไอ้นี่อีกครับพี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าพี่เลยตรงห้องน้ำมันกำลังจะเก็บศพพี่อยู่ สวย อะไรวะมีปืนแล้วกูตายอีกแกไอ้นี่อีกแกไอ้อีแซดนิกเนี่ยมึงเป็นที่อะไรกับกูเนี่ย
<laughs>
โอ้โหหลายรอบแล้วมึงเนี่ย เอาเฮียยืนโง่เลย
พี่เคยติดตามไหมพี่เพิ่งติดตามไปครับเพราะเล่นโหดเกิน
สาวเพื่อน
พี่หล่อไหมครับ
ไม่ใช่วงไม่ไม่ใช่จากวงไฟฟ้าพี่
หล่อมากครับ
โน่โดนบินเข้าโรงงาน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ครับ
มันเอา Barrett มาจากไหนวะ
โอ้ยกาตาย
มันเอา Barrett มาจากไหนวะ ทำไมพี่ไม่เปิดกล้อง มันไฟคอมไม่พอครับ เสียบกล้องนี่คอมดับแน่
โน่นโน่นหลังคาโน่นมันลงหลังคาว่ะ
คมมากครับ
ยังไงอะเฮียพี่
ขอบคุณมากครับ
ทำไงวะ
อุ้ยวงแรงยังอะเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ อ่าครบแล้ว เกินแล้วด้วยเนี่ย โอเค เฮ้ยมันยิงไอ้นี่ใส่พี่ มันยิง flare ใส่พี่ไว้
ขึ้นบนหลังคาเลย
ทำไงดีเราจะเอามาได้นะ
รู้แล้วใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หมดแล้ว
โอ๊ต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  โอ๊ตโอ๊ตมีมีมี Barrett อันนี้โอ๊ต ตรงนี้มี Barrett อันนี้นะ เขาเรียก Barrett อะไร Barrett กล่องอะ ได้ได้
แม่งเอ้ย เยอะจังวะ เยอะจัดเกือบตายแม่ง โอ้
เยอะจริงครับ
ป้อมเลยเมื่อกี้
โหย
ผมอยากด้วยอะ
โคตรเยอะ
อยู่ข้างบนหลังคาเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ดาว
ดักเลยยังไงมันต้องลงกลาง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โหดูมันเจาะเรารัวๆเลยอ้นเราต้องหาที่เล่นว่ะ
ไอ้นั่นผมยิงดาวไปแล้วไอ้ตรงหลังนั่นน่ะ ไม่รู้จะโดนลัดไหม
อ้นอ้นอ้นโค้งให้พี่หน่อย
ผมอยากเล่นด้วยอะ
ได้ได้ได้
จะวิ่งลงล่างหน่อย
ครบได้นะ
อุ้ย
เฮ้ย ขวายิงเหรอ
ไกลยิงว่ะไกลยิงไกลยิงไกลยิงบันไดบันไดโรงงานอ่ะเอ้ยบันไดอะไรวะ
ระวังระวัง
โรงงานสั้นเขาเรียกอะไรวะ
เฮ้ยชิบหอยนะ
หอนาฬิกา
ตรงนี้หลังหินนี้มันอยู่ในวงปะเนี่ย เฮ้ยโดนใครมาเนี่ย
ตั้งไอวอลได้ไหมวะ
สิริไม่อ่านเม้น
อยู่ตรงไหนบ้าง
มันมันอยู่บ้านน่ะโน่แล้วก็หอนาฬิกากำลังวิ่งมา
บ้านแม่มดเหรอ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยโน่โน่ข้างหน้าเนี่ยตรงที่ลงตัวนึงอ้นยิงได้ไหม
ในบ้านนี่สองตัวพี่ ในบ้านนี่แค่สองตัวจะเอาในนี้ก่อนไหม
ต้นข้างบนหลังหินยิงได้ไหม
เห็นละ
ไหนหลังหินไหน มีตัวอีกเหรอ
เจ็บมากเจ็บมากอ้นเจ็บมาก
เนี่ย
ดาว
สวย แต่สวยกว่านี้ถ้ายิงมันตายก่อนพี่แต่อันนี้อะ
มันชุบกันพี่โน่
อยู่ตรงสองตัวใช่ไหม
ต้องจอดพี่ โอ้จอดไม่ทันละ เหลือมันแหละ
เล่นด้วยครับขอร้อง
มันสามตัวกับเราอีกสอง มันสามเราสองพี่โน่เว้ย
เอามาเอาเลยป่ะ เอาให้พี่สิบสามลูกอะ
ดาว
หลังไอ้วอลพี่เนี่ยตัวท้ายเนี่ย
ดาว
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
ดาวนะ หน้าพี่
พี่โน่ใจเย็นพี่โน่ใจเย็นมานี่ออกมาทางนี้ สวย หมดสิบคิวที่หนึ่ง
อุ้งไปเลยกับ
ไหนร้อยห้าสิบบาทอยู่ไหนครับ
ไปกับ
โดเลยโดเลย โดมันเลยครับ
อักลั่นโคตรไวพี่เบน
ถ้าอยากเล่นกับพี่ตลอดโดกี่บาทโห ให้พี่ตลอดเลยเหรอ จะโดกี่บาทเลยเนาะ
เล่นด้วยครับ ขอร้อง
ครับเล่นด้วยก็สุ่มในห้องเอาไม้ทันไงน้องเอ้ย มันจะไปยากอะไร บ้าไปแล้ว
ถุงแกงนะ
แล้วใครมันห้าวนำโดดวะเนี่ยโอ้โหชีวิต
กดไม่ไหวแล้วค่ะ
จะไปวงฟ้าเอาสไนซะหน่อย
มึงใครเนี่ย
เชื่อ
โอ้
เชื่อโค้ช
จะไปลงวงฟ้าลงไม่ถึงด้วยนะประเด็นอ่ะพี่โน้เอ้ย
ครับผม ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฉียดว่ะลงก็ไม่ถึงเนี่ยพาลงอีก
มึงจงเปียวสไนด์ตั้งไหนโอ้ พี่เบน
ตาย แล้วดูพาโดด
อะไรของมันเนี่ย
ใครใครใครพาโดดวะ
ได้ปืนแล้ว
ไอ้เหี้ย ไม่ถึงเลยไม่ถึงไหนเลยพี่เบน
ไม่ถึงสักอย่าง แต่ดีนะยังเจอสไนอยู่
เอาข้างหน้ามีตัวอีกพี่เบน
จะจอดเลย
ตรงรถ
ไปละอยู่คนเดียวเหอะ ลงก็ไม่ถึง จะเอาอะไรกับเขาได้เนี่ย
วิ่งขึ้นมาฝั่งนี้ด้วยเถอะ
ยังจะพาลงอีกน้องเอ้ย
แพ้ละ
ที่หลังลงไม่เป็นก็ให้คนที่ลงเป็นอ่ะลงเด้อ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ดีนะตัวไม่เยอะถ้ามีตัวเยอะแล้วเกมตึงนะบอกเลยตายตั้งแต่ต้น
เห็นไหม อ้นอ้นอยู่บนป้าย
ขึ้นมาฝั่งนี้เนาะ
ใช่ไหม
ป้าย
ใช่
ไปตรงนั้น
อะไรอะไรละ จะยิงมันยังไงได้
ขนาดนี้ยิงไม่ได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เล่นแม่งดิโน่
เอามันอยู่เนี่ย
ดาว
พาโดดแต่ตัวเองตายก่อน
นั่นแหละสวย
ตายก่อนไม่เท่าไหร่หรอกโดดไม่ถึงเนี่ยแหละ
บนบนป้ายตายยังอ้น
เดี๋ยวมันจะตายกันหมดเอา ป้ายดาวหมดนะป้ายตายหมด
เฮ้ยเป็นสิบสี่ว่ะ สี่แล้วกัน
มาดิจะเอายังไง เฮ้ยมันใช้นี้ประตูขึ้นไปว่ะพี่
อ้นลอยหลังมา มีเหรอ
ใช่ใช่ใช่อยู่ห้องพีคเยอะนะ พีคเยอะ
นั่น
เล่นด้วยพี่
ขอบคุณครับ เล่นด้วยได้ครับผม คิดไม่เล่นสี่สี่ยังเลยครับเฮ้ยใครมาใช้ประตูอะ
บ้าน L น่าจะมีตัวนะบ้าน L ข้างล่างมีมีมี
คนที่ใช้ไปเมื่อกี้ที่พี่
ครับ
ตรงตรงนี้มีนะ
ไปตรงนั้น
กำลังวิ่งขึ้นบ้าน
โอ้ขึ้นยังไงวะอ้น
L วิ่งขึ้นบ้าน L
พบศัตรูแล้ว ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอนซ้ายเข้า
มันตายยากจังวะ
ซ้ายดาว
หืม
จากผู้ใหญ่แล้วเว้ย บ้านแอลอีกบ้านแอลลืมเลย
<laughs> เนี่ยชอบอยู่ด้วยกันอะ
โอ้ยบ้านไม้
ตายยาก
จะตายจะตายตอนนี้จะตายยาไม่มี ยิงได้แล้วน่ะ ก็ชีต้ามันไม่ยิงวะ
กูสวนหมดตี้ ยิงวัดเหรอ
เล่นกับพี่ได้ไหม
โอ้พอเลยเนี่ยชีต้าไม่ยิงวะน้องข้างหลังอะ
ได้ครับ ไม่ตาย
ยา
อีกตัวอ้นๆอีกตัวตัวแบบนี้เลย
ได้ได้ได้
แต่งตัวแบบนี้เลย
นกลง
ไอ้นี่มันนั่งรูดของอย่างเดียวเลย
บนพี่ อยู่ข้างบนกับพี่
<laughs> ใช่เหรอ
เท้า
ไป ไม่มีกระสุนสไนเหลือแล้วอ่ะ
มีตัวพลิกมา
กระสุนสไนหมด
ตัวนี้มันกรุ๊ปโน่โน่โน่เอาดิ
เจ็บเจ็บ
กระสุนสไนหมดใครมีเสบียงบ้างอ่ะ
ดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ใครมีตู้เสบียงบ้าง
มีแต่ยังไม่ได้เกิด
มีตัวลืมเลย
<laughs>
พี่อะ
เอามันชุบกันลงมานี่หว่าอ้นตอนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่มันมันตัวหนึ่งที่พี่บอกแหละ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นอ่ะไอ้โน่โน่ยิงไปแล้ว
มีตัวขึ้นมาหาพี่เนี่ยโอ๊ย
ใช่เหรอ ตรงนี้เยอะเลยพี่ต้องลงมาแล้วแหละ
อันนี้ตัวตัวที่อ้นตัวที่พี่ยิงอีกต่างหากตอนเนี้ย
น้องเข้าตู้ดิน้องเอ็งจะไปยิงมันทำไมอ่ะ เข้าตู้เข้าตู้ซื้อกระสุนสไนเผื่อพี่ด้วย
พบศัตรูแล้ว
พี่โดนกดหน้าบึ้งใส่
ที่มีร้านค้าอยู่อะซื้อได้เยอะอยู่แต่ยังไม่ได้เกิด
เจอหรอกนะ
ได้
เลยประเด็นอะ
หากูไม่เจอหรอกมึง
อ้นอ้นอ้นทิ้งเหรียญไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อกระสุนอะไรให้
มาไปหลับมา
ได้พี่
แอดดับมีอะไรเล่นนะ
ไอ้ดับมีเอดับไม่ใช่มีไอ้นี่อะไรไม่รู้
พี่ผมเปิดไมค์ด้วยได้ไหม
เปิดได้ครับน้อง
อ้นเท้าขึ้นอ้น
บนบ้านบนบ้าน
มาฟ้าเฮียอะไรแรงยังวะ
ตายไหม
ขอบคุณนะ
พูดมันดันเอาพี่ใหญ่เลยวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ย
มีโดน ไอ้นั่นก็โดน ว่าแล้ว
โดนหมดเลย
อยู่เลยจ้า
เวอร์เวอร์เวอร์
คนจีน่าโอ้เราลืมเลย
พี่เขาไปเพื่อนสอง พี่ยิงผมทำไม
ไม่รู้ ก็เองยิงพี่ก่อน
เอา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 
ไม่กดชักแม็กมันไปเปิดสโคปเลย
พี่ชื่ออะไรครับ
ตายไปอย่างตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงพามา
ยังยัง
ในฟรีไฟ
ช่วยอะไรพี่โน
อยู่หน้าบ้านฟาร์มมาลืมเลย ตายหนึ่ง
กดชักแม็กไม่ได้อะ
ในบ้านแอลอ้น
พี่โนเมบอลเยอะปะ
จะดาวดาวหนึ่ง
ครับ
หมด เดี๋ยวตัวเดียวอ้น
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ เอ็ม เจ็ดเก้าเหรอ
รหัสไหนอะ
อยู่ไหนอะ
อ๋อเอาได้นะ
ซ้าย
ก็เดี๋ยวค่อยขายรหัสนี้
บ้านบ้านฟาร์มเหรอ
โอเคอันนั้นก็ได้ที่รัก สองเดือนจบใช่ไหม โอเค
อ๋อเจอละ
ตัวเดียวพี่โนไม่มียาเอ้ยไม่มีผมไม่ได้พันยาผมไม่มีไอวอลนะ
โอเคหลังหลังเอเล่นเล่นเล่นตัวนั้นเหรอ
ไอวอลผมไม่มีด้วย พอมีละ
เอปล่อยปล่อยมันนะปล่อยมันนะ
เดี๋ยวปลายนี่ฮะ
เข้าบ้านฟาร์ม
มาเด
เข้าบ้านฟาร์มออกมาซ้าย โอ้ระวัง
อ๋อเหรอได้เหรอ
ผมไม่ตึงพี่ขอ
อ๋อก็ยิงไม่ได้
มี แล้วที่อยากจะเปิดเปิดตอนไหน
พี่ตุ๋ยเร็วจัง
วันที่ยี่สิบหกอ๋อถ้าพันหนึ่งก็คืออยู่ยาวได้ อ้าวแล้วพันหนึ่งมันคุ้มไหมอ่ะ
ไอ้วอลมาเยอะเหรอ
คุ้ม
โอเค สวย
เป็นไรเป็นไรเป็นไรอืมอืมอ้าวเหรอไอ้วอลเยอะเหรอ
ผมตั้งใจได้วอลหมดอ่ะ
อืม ไอ้วอลมันเยอะเหรอเมื่อกี้เนี่ย